สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่จับลัคนาและได้ว่าท่านเกิดใน ลัคนาพฤษภแต่เกิดอีกหนึ่งราศีท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะชาวราศีพฤษภนี่แหละ ในช่วงที่ดาวพุธย้ายรอบนี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะ มีโชคมีลาภนะคะพูดจาเป็นเงินเป็นทอง เดินทางแล้วมักจะได้รับสิ่งดีๆมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ เป็นช่วงที่การเงินของท่านนั้นจะเกี่ยวพันกับการเดินทางกับครอบครัวนะคะอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง รายรับของท่านจะดีขึ้นหรือจะมีเหตุการณ์ท่านนั้นต้องเสียเงินกันแน่นะคะเพราะว่าดาวพุธก็ถือว่าเป็นตัวแทนของดาวการเงินของท่าน และการเงินจะมาอยู่ในจังหวะที่ท่านนั้น จะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างโชคลาภมาจากไหนมีโชคมีลาภท่านจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อจะให้ได้รับโชคลาภแบบเต็มที่มารับฟังกันได้เลยค่ะดาวพุธย้ายในวันที่3สิงหาคมถึงวันที่25สิงหาคม2568นะคะในช่วงนี้นะคะชาว ราศีพฤษภเป็นช่วงที่ท่านโดดเด่นในเรื่องของการเงิน การเดินทางการใช้คำพูด เอกสารการติดต่อผู้คนนะคะฉะนั้นถ้าท่านมีเรื่องในใจหรือตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำเรื่องราว ที่เกี่ยวกับเรื่องที่บอกมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะอาจจะเป็นการเดินทางหรือว่ามีเป้าหมายบางอย่างในช่วงที่ดาวพุธย้ายรอบนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะเอาง่ายๆเลยค่ะหลังจากวันที่ คือ สังเกตง่ายๆหลังจากวันที่3สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น มีดวงได้ติดต่อกับคนเก่าๆที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้ติดต่อกันมานานนะคะอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อพบเจอตัวต่อตัวนัดหมายพบกันตรงนั้นตรงนี้หรืออาจจะมีการติดต่อกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์คนเก่าๆที่ท่านเคยรู้จักคนที่ท่านเคยสนิทสนมอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าๆเฒ่าแก่เก่าหัวหน้างานคนเก่านะคะ จะติดต่อท่านเข้ามาหรืออาจจะเป็นใครบางคนที่เคยชักชวนท่านไปรับจ็อบรับงานพิเศษร่วมกันหรือเคยนำงานพิเศษมาให้กับท่านช่วงนี้ล่ะค่ะบุคคลเหล่านั้นจะติดต่อท่านเข้ามานะคะหรือไม่ก็บุคคลเหล่านี้ล่ะค่ะจะให้การช่วยเหลือท่านได้ในวันที่ท่านมีปัญหาให้ท่านนั้นลองนึกถึงบุคคลเหล่านี้นะคะ เขาจะช่วยเหลือท่านได้นะ ช่วงนี้นะคะท่านจะมีคือท่านจะโชคดีตรงที่ว่าช่วงนี้เพื่อนฝูงคนรอบข้าง ญาติพี่น้องคนที่รักและหวังดีกับท่านนะผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านจะคอยให้การช่วยเหลือท่านดีถ้าท่านมีปัญหาคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครให้ท่านนึกถึงบุคคลเหล่านี้นะคะบุคคลเหล่านี้จะช่วยเหลือท่านได้ทั้งการงานและการเงินค่ะเป็นช่วงที่มีการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนโดดเด่นมากๆนะคะช่วงนี้พูดจาแล้วเป็นเงินเป็นทอง ถ้าท่านลงมือพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาด พูดเก่งคุยเก่ง พูดเรื่องงานได้งานพูดเรื่องเงินได้เงินไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะให้ท่านนั้นโฟกัสที่การพูดคุยได้เลยค่ะแม้แต่ท่านใดที่ตั้งใจว่าอยากจะยื่นเอกสารสำคัญสำคัญทั้งเอกสารส่วนตัวเอกสารด้านการเงินการงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีหลังจากที่ไม่ค่อยมีคนช่วยเหลือมานานเดือนสิงหาคมใช้คำนี้ได้เลยหลังจากวันที่3เป็นต้นไป3สิงหาคมเป็นต้นไปตลอดทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นะคะดาวพุธจะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาเพื่อส่งเสริมมาสนับสนุนท่านท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือเป็นคือพูดได้ง่ายช่วงนี้นะคะมีเสน่ห์กับคนอายุน้อยด้วยนะ อยู่ใกล้ชิดเด็กแล้วเขาจะรักเขาคือพูดง่ายเด็กชอบเด็กเข้าหา นะคะการพูดคุยกับญาติพี่น้องก็ ถือว่าดีขึ้นนะคะกับเพื่อนบ้านนี่ก็เข้าใจ ช่วงนี้ท่านจะสังเกตได้เลยนะว่าเพื่อนบ้านใจดีนะคะนำ ซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากหรือให้นั่นให้นี่เรื่อยๆหรือท่านและเพื่อนบ้านจะมีการพูดคุยกันบ่อยขึ้นบางท่านได้เพื่อนบ้านใหม่ก็มีด้วยนะคะช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนบ่อยขึ้นจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นรูปแบบของเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานนะคะหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านมีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาด้วยนะอะไรเก่าๆจะหวนกลับมาทั้งงานทั้งเงินนะคะถึงได้แนะนำว่าท่านใดที่ ตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรก็ตามนะคะ ถ้าคิดไม่ออก ลองนำสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เคยทำให้ท่านนั้นมีรายได้ นะคะกลับมาทำในช่วงนี้นะจะทำให้ท่านมีรายได้ เป็นช่วงที่เหมาะแก่การ ยื่นหนังสือ สำคัญเป็นช่วงที่เหมาะแก่การทำหนังสือสัญญาช่วงนี้บางท่านถ้ามีการพูดคุยธุรกิจดีลงานหรือว่าคุยอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จมีดวงได้เซ็นสัญญานะคะ บางท่านถ้าเดินทางก็ถือว่าการเดินทางราบรื่นขึ้น ได้รับข่าวดีมีโชคลาภจากการเดินทางเพราะบางท่านก็เดินทางเพื่อติดต่อพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญนะคะหรืออาจจะเป็นการเดินทางเพื่อ ทำงานก็เป็นไปได้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการใช้คำพูด ใช้คำว่า เงินไหลมาเทมาเลยล่ะเงินเข้ามาดีนะคะช่วงนี้การเงินของท่านถือว่าดีขึ้นท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านหายใจหายคอได้โล่งขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองหมุนเงินได้คล่องขึ้นไม่ค่อยจะฝืดเคืองเหมือนช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่าท่านมีดวงจะได้ช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวค่อนข้างที่จะ เข้ามาค่อนข้างที่จะสูงนะคะท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราว เกี่ยวกับคนรอบข้างคนใกล้ชิดนะคะมีรายจ่ายแปลกๆรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามาแต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยท่านใดที่พื้นฐานดวงดีๆนะมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะในช่วงระยะเวลานี้แต่ฟังแล้วอย่าไปทุ่มสุดตัวนะเพราะว่าเงินจากตรงนี้ยังไงก็ไม่ได้มีกันทุกคนให้ท่านลองสังเกตตัวเองดูด้วยนะคะว่าท่านนั้น ได้เงินหลักๆจากตรงไหนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วเฉียดไปเฉียดมาก็ไม่ต้องเสี่ยง นะคะให้ท่านนั้น ออกแรง หรือว่าใช้ความสามารถในการหาเงินจะดีที่สุดเพราะไม่พลาดแน่นอนยังไงก็ได้จะได้มากได้น้อยก็ได้ท่านมีดวงได้สิ่งของ อาจจะเป็นของส่วนตัวหรือว่าของชิ้นใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในบ้านมีรายรับมากกว่าปกติมีรายรับเพิ่มเข้ามาค่ะถึงแม้ท่านจะเป็น พนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศรับราชการรายรับของท่านยังไงก็ถือว่าเพิ่มขึ้นอาจจะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าอยู่ๆนะคะก็ค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มหรือได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยลงทุนหรือว่าเคยทำงานเอาไว้นะคะเงินเก่าๆจะกลับมาหาท่าน เงินใดก็ตามที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้มา ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ